สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตามสัญญาจากคลิปที่แล้ว ที่จะแนะนำท่านผู้ชมเกี่ยวกับกล่องที่ใช้ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับในกล่องโฟม ตัวนี้ จะเป็นกล่องโฟม มือสองที่ซื้อจากร้านขายผลไม้ทั่วๆไป อันนี้สภาพ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ 80-90% ถ้าซื้อใหม่ก็ราคาน่าจะอยู่ที่สัก100 กว่าบาทเราซื้อมือสองอยู่ที่50 บาท พิกัดอุบลราชธานี จากนั้น ตัดครึ่งครับตัดครึ่ง จะได้แบบนี้อันนี้คือส่วนท้าย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วน ที่เป็นฝา ส่วนฝาก็จะได้ ลักษณะแบบนี้ตัวนี้ก็ปิด ให้ฝา แนบสนิท ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้เพื่อความประหยัด นะครับประหยัดน้ำแล้วก็ ประหยัดต้นทุนของกล่องโฟมด้วย ครับ สำหรับแผ่นโฟมที่ใช้ ก็จะเป็น แผ่นโฟมที่หนาประมาณ1 นิ้ว ขายตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนทั่วไป มันจะได้ขนาดพอดีกับกล่องพอดี นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ตัดตามขนาด ได้อย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้เอาไว้ข้างบนนะครับ ที่ผมใช้นี่จะเอาไว้ข้างบนจะมีอยู่2ลักษณะลักษณะหนึ่งก็คือเอาไว้บนแบบนี้ กับอีกลักษณะหนึ่งเอาลงเข้าไปข้างใน ทั้งสองแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่ที่ผมใช้จะใช้แบบนี้ นะข้อดีก็คือ เมื่อต้นอ่อนเมื่อเราเพาะต้นอ่อน เราจะสามารถควบคุมระยะห่างระหว่างน้ำกับต้นอ่อนได้ อันนี้คือข้อดีของเขา จากนั้นก็เจาะ รู ลักษณะอย่างนี้ ขนาดรู38 มิลลิเมตรผมใช้สว่านหรือท่านสะดวกใช้แบบอื่นก็ตามสะดวก นะครับตัวนี้ ระยะ ระหว่างรู ถ้าทั่วไปเขาจะใช้ประมาณ25 เซนติเมตร เนี่ย พอดีผมใช้เอา ใกล้เคียงก็อยู่ประมาณสัก20พอดีมันจะได้ลงอยู่ที่ประมาณ9หลุม หรือ สำหรับใครที่ ฝีมือดีๆปลูก แล้วผักมันเจริญงอกงามดีก็ถือว่าแน่นนะครับ ก็จะถือว่าแน่นพอสมควรแต่สำหรับมือใหม่ก็ประมาณนี้ก็จะดูโอเค นะ อันนี้ถ้วยปลูกสีดำ สวม ก็จะพอดี นะครับ ประมาณนี้ วัสดุอย่างอื่น ถุงดำ เป็นถุงขยะที่ใช้ ใส่ขยะทั่วไป ใช้ขนาดใหญ่ๆหน่อย อันนี้ขนาด36 นิ้วคูณ45 นิ้วหรือขนาดตามที่ท่านสะดวก นะครับอุปกรณ์ทั่วไปก็ กรรไกรคัตเตอร์ แล้วแต่สะดวก อีกอันหนึ่งสำคัญ ตัวนี้นะครับเป็นยางในรถมอเตอร์ไซค์เก่าเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อความประหยัด เอาไว้รัดถุงดำนะครับเดี๋ยว พาชมขั้นตอนในการ เอาถุงดำใส่กับกล่องนี้นะครับเพื่อความสวยงามติดตามครับ มาดูวิธีการเอาถุงดำใส่กล่องโฟมนะครับจากถุงดำที่เราตัดเสร็จแล้ว เราจะใช้น้ำเป็นตัวกดช่วย นะครับจัดให้ ระยะใกล้เคียง ครับ จากนั้นก็ใช้น้ำ ถ้าเราใช้จัดธรรมดาเอามือจัดมันจะไม่เข้ามุมนะครับตากล้องมาดูใกล้ๆ ใส่พอประมาณ ประมาณนี้ก็ได้ หลังจากนั้นก็จัด เข้ามุมดีๆ ครับมันก็จะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว ประมาณนี้ หรือท่านสะดวกใส่เต็มก็แล้วแต่ ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ใช้ อันนี้รัดช่วยนะครับเป็นยางที่เราเตรียมไว้แล้ว นะครับ ก็จัด ให้พอดี คือข้อดี ของใช้ยางแบบนี้ กับใช้ที่เป็นเทปติด เทปติดมันจะไม่สามารถที่จะขยับจัดตำแหน่งอะไรต่างๆได้ นะครับก็จะ ได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ ใช้กรรไกรตัด บริเวณขอบให้เสมอนะครับ ตรงนี้ให้สวยงาม ถ้าเราใช้ แผ่นตัวนี้ใหญ่ๆมันก็จะทำง่ายสะดวกไม่ต้องไปจัดอะไรมากแต่ถ้าเป็นแผ่นเล็กๆก็ต้องขยับไปขยับมาหาตำแหน่ง พอดี เข้ามาดูใกล้ๆครับ ถ้าเราใส่น้ำ เกือบเต็มเนี่ยหรือเต็มมันก็จะจัดสะดวก อันนี้ก็พอได้นะครับก็แล้วแต่สะดวกท่านที่เอาไปประยุกต์ใช้ นะ ส่วนตัวนี้ ก็จะอยู่บนแบบนี้นะครับอยู่บนแบบนี้ นะ ก็ ใส่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อาจจะต้องเอาอะไรมารัดช่วยในช่วงแรก ช่วงที่รากเขายังไม่ยาวมาก เผื่อมีลมมีอะไรมาพัด มารัดช่วย นะครับก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เอา ต้นกล้าที่เราเพาะไว้เอามาใส่น้ำให้เต็ม ครับแล้วก็ ตัวเนี้ยแล้วก็ดูระยะ ที่เขา รากเขาจุ่มลงไปในน้ำเอาท่วมประมาณสัก ฟองน้ำพอดีติดกับฟองน้ำพอดีนะครับพอดีไม่ได้มีต้นอ่อนทำให้ดูนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆสำหรับการ สำหรับกล่องโฟมแล้วก็วิธีการเอาถุงดำมาลอง หลายท่านอาจจะสงสัยว่าใช้กล่องโฟมเลยได้ไหมโดยที่ไม่ต้องใช้ถุงดำ ควรจะเอาถุงดำรองนะครับเอาถุงดำรองเพื่อความ 100% น้ำจะได้ไม่รั่วซึมแล้วก็ ความคงทนของกล่องที่เราใช้งานได้นานๆนะครับใช้งานได้นานๆเราใช้เสร็จแล้วก็เอากลับไปล้างทำความสะอาด จะให้ดี พลาสติกสีดำควรจะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง นะครับเพื่อ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่อาจจะ ทำให้ผักเรามีปัญหาในอนาคต นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ภาพรวมกว้างๆแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ตามบริบทของท่าน นะครับอันนี้เป็นแนวทางที่ผมใช้อยู่ นะครับก็จะประมาณนี้ กล่อง หาซื้อทั่วไปนะครับไม่จำกัดว่าต้องเป็นขนาดเท่าไหร่เอาตามสะดวกที่ท่านหาได้แนะนำอย่าไปซื้อไอ้ กล่องใหม่แพง ไปซื้อกล่องเก่าๆตามแมคโครโลตัสก็พอได้ นะครับ ก็คลิปนี้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่จะเอาไปต่อยอดนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ